เรื่องสั้น มรดก ไอร้อนระอุของแดดกล้า พร้อมอุณหภูมิสูงกว่า 40 องศา ในวันท้องฟ้ากระจ่างไร้เงาเมฆทำเอาความเหนื่อยล้าในการดั้นด้นเดินทางมายังหมู่บ้านที่ไม่เคยมา แต่จำเป็นต้องมาครั้งนี้เพิ่มทวีมากขึ้น ความร้อนแรงแห่งไอแดด จะแผดเผาสามัญสำนึกของคนเราให้ระเหิดหายกลายเป็นไอด้วยไหมนะ เป็นสิ่งที่ผมพยายามหาคำตอบมาหลายวัน ก่อนหน้านี้3 เดือน ผมได้รับพินัยกรรมชนิดไม่คาดฝันว่าจะเป็นไปได้ เป็นบ้านหลังหนึ่งจากคุณลุง ที่เคยโกรธแค้นรุนแรงชนิดประกาศตัดเป็นตัดตายกับพ่อมาตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้ว มีจดหมายฉบับยาวเหยียดแนบมาด้วย เล่าถึงความทุกข์ระทมของการอาศัยร่วมกับเพื่อนบ้าน ที่ล้วนแต่เพิ่มความเจ็บใจเสียใจ จนทำให้อาการของลุงแย่ลงเรื่อยๆ บ้านตกเป็นของผมแบบบุญหล่นทับ พร้อมประโยคฝากฝัง แก้แค้นแทนลุงด้วย บอกตามตรง ผมยังไม่กล้าตัดสินอะไรจากการฟังความข้างเดียว ขอเวลาให้ผมอีกหน่อยเถิดนะ แต่แล้ว เมื่อได้เห็นบ้านของคุณลุง ถึงกับทำให้ผมตกตะลึง ต้องก้มลงเช็คเลขที่บ้านตรงหน้า กับข้อมูลในจดหมายซ้ำอีกครั้ง เพื่อความแน่ใจ บ้านหลังนี้ดูดีกว่าที่คิด และน่าอยู่มาก ตั้งอยู่บนเนินสูง ดูโดดเด่นเป็นสง่ากว่าบ้านอื่นในละแวกนั้น คงมีการถมที่เผื่อน้ำท่วมผมเดาเล่นๆ หลังคาทรงปั้นหยา รับกับแบบบ้านที่ดูโอ่อ่ามีรสนิยม บานประตูและหน้าต่างสวยงามแปลกตา อาจเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศก็เป็นได้ ต้นไม้ในบ้านปลูกอย่างมีชั้นเชิง บ่งบอกฝีมือการออกแบบระดับมือประชีพของผู้เชี่ยวชาญ แม้ตอนนี้ออกจะดูรกหูรกตาไปบ้าง และต้องการการตัดแต่งก็เถอะ แต่ก็ไม่ได้ลดความดูดีมีราคาของบ้านให้ลดลงเท่าไหร่ ตามความเห็นของผม บ้านหลังนี้สวยที่สุดตั้งแต่เดินเข้ามาจากปากทางหมู่บ้าน แล้วเหตุใดเล่า ลุงของผมถึงอยู่บ้านงามกับความทุกข์ระทม ทั้งๆที่ควรจะมีความสุขและภูมิใจมากกว่า ผมเหลียวมองสำรวจไปรอบข้าง หมู่บ้านแห่งนี้น่าจะเป็นหมู่บ้านขายที่ดินจัดสรร บ้านน้อยใหญ่ล้วนแต่ปลูกด้วยรูปแบบและขนาดต่างกันตามใจชอบ หากมองเผินๆ สิ่งแวดล้อมรอบบ้านลุงดูปกติเป็นอย่างมาก ผมเดินไปเรื่อยๆ ผ่านบ้านหลังแล้วหลังเล่าเพื่อเป็นการสำรวจเบื้องต้น สายตากวาดหาร้านขายชอม หรือไม่ก็ร้านอาหารตามสั่ง ซึ่งอาจมีอะไรให้ผมดื่มกินคลายความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทาง และเติมพลังหลังจากไม่ได้มีอาหารตกถึงท้องมาตั้งแต่เช้า โชคเป็นของผม ทางซ้ายมืออีกประมาณ 200 เมตรด้านหน้า ผมมองเห็นป้าย นุชอาหารตามสั่ง พร้อมด้วยโต๊ะคลุมผ้าพลาสติก ลายสก๊อต และเก้าอี้จัดวางเป็นชุด เว้นระยะวางเรียงรายบริเวณพื้นที่ว่างหน้าบ้าน กระเพราไข่ดาวเป็นอาหารที่ผมสั่งไป พลางนั่งพักให้หายเหนื่อย ผมเหลียวเวลาจากนาฬิกาข้อมือ บ่าย 2มีหน้าเล่า ไม่มีลูกค้าสักคน เพราะเลยเวลาทานอาหารเที่ยงมานานแล้ว ในขณะที่ผมนั่งอยู่ด้านในร้านอย่างเงียบๆ ก็มียายแก่คนหนึ่งเดินขยโยกเขยกมา พร้อมถุงใส่มะม่วง แกมองหาเจ้าของร้าน พลางยิ้มเผื่อแผ่มาให้คนแปลกหน้าอย่างผมด้วย ทำท่าเหมือนจะเดินเข้ามาทัก แต่แล้วก็เปลี่ยนใจ ค่อยๆหย่อนตัวลงบนเก้าอี้ไม่ไกลจากโต๊ะผมนัก ถุงมะม่วงถูกวางลงบนโต๊ะ พอดีกับแม่ค้านำข้าวมาเสิร์ฟให้ผม ยายแก่พยักหน้าทักทายเจ้าของร้าน พูดเสียงดัง พอดีแวะกลับคุยกับบ้านป้าแหววมา คุยติดลมไปหน่อย เอ้า นี่มะม่วงบ้านแหวว มามามา มาแบ่งไปกินสิ พูดจบ ยายแก่หยิบมะม่วงสองสามลูกส่งให้เจ้าของร้าน สมาคมนิยมนินทามักจะเริ่มกิจกรรมเมื่อมีสมาชิกรวมตัวตั้งแต่สองคนขึ้นไป แม้ผมจะอยากฟังเรื่องราวด้วยกัน แต่เสียงซุบซิบนินทาที่แสนเผาเบาปิดกั้นการรับรู้ของผม ไม่เป็นไร ผมยังมีเวลาอยู่ที่นี่อีกนาน เมื่อปัญหาเรื่องปากเรื่องท้องผ่านไป ผมเดินกลับมาที่บ้านของลุง ประตูลูกกรงเหล็กยังคงปิดสงบนิ่ง หลังจากควานหากุญแจในกระเป๋าครู่ใหญ่ ผมก็เจอพวงกุญแจที่รับมาจากทนายมีลูกกุญแจอยู่หลายลูก แต่ไม่ว่าผมจะลองพยายามไขเท่าไหร่ ไม่มีเลยสักลูกที่สามารถเปิดประตูรั้วได้ จู่ๆ ผมได้ยินเสียงเข้มแกมดุร้องทักว่าพ่อหนุ่มทำอะไรน่ะ เสียงนั้นทำเอาผมสะดุ้ง เผลอทำพวงกุญแจในมือหล่นพื้นดังแคล่ง เมื่อหันไปตามทิศทางของเสียง เป็นยายแก่ที่เจอตรงร้านค้า มือหนึ่งถือถุงพลาสติกใส่มะม่วง อีกมือหนึ่งถือไม้เท้ากำลังจ้องมองอย่างเอาเรื่อง แกมาแบบผมไม่ทันสังเกต คือผมทำไมไม่รู้ผมรู้สึกตกใจกลัว ปากสั่นลิ้นพันกัน ทั้งที่ยังไม่ได้ทำอะไรผิด ยายแก่ค่อยๆ เดินกระยงกระเหย่งตรงเข้ามา สีหน้าแววตามีความเป็นมิตรมากขึ้น จากนั้นยักย้ายยักยันก้มหยิบพวงกุญแจที่ตกพื้นส่งให้ บอกตามตรงผมทำตัวไม่ถูก การเคลื่อนไหวเหมือนอัตโนมัติ มือค่อยๆ ยื่นไปรับพวงกุญแจมาจากยายแก่แบบสมองไม่ต้องสั่งการ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรให้ชัดเจน แต่การกระทำของผมคงบ่งบอกได้ดีที่สุดว่า ผมต้องมีบางอย่างเกี่ยวพันกับบ้านหลังนี้ ยายแก่รีตาเพ่งพินิจใบหน้าผมพลางบ่นพึมพำ ก็คล้ายอยู่นะ เราน่ะเป็นหลานลุงเดชหรือ ช่างเป็นคำถามจี้ใจดำตรงจุดเหลือเกิน อันที่จริงผมไม่อยากเปิดเผยตัว อย่างที่บอก ผมมาที่นี่พร้อมกับบัญชีแค้นที่ลุงฝากมาสะสาง นั่นทำให้ผมทำตัวไม่ถูก นอกจากไปตามน้ำถามเสียงอ่อยว่า คุณลุงเคยพูดถึงผมด้วยเหรอครับ ใช่ ตอนที่ยังดีๆกันอยู่นะ เสียงตอบของยายแก่แผ่วเบา มีความเจ็บปวดปนทุกข์ใจแฝงอยู่ในเนื้อเสียง ทำท่าจะเดินกลับบ้านแต่จู่ๆท่าทียายแก่เปลี่ยนไป เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ หันกลับมาพูดดังว่า พ่อหนุ่มรอตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งเข้าบ้าน ฉันมีอะไรจะให้ แม้ร่างจะดูชรา แต่แกก็สามารถขยับเขยื้อนตัวเข้าไปในบ้านฝั่งตรงข้ามได้คล่องแคล่ว ได้ยินเสียงตะโกนโหวกเหวกเร่งให้ลูกสาวที่กำลังเดินออกมาหน้าบ้านหยิบอะไรบางอย่างมาให้ แล้วผมก็ต้องอึ้งเมื่อยายแก่คนนั้นส่งของสองสิ่งให้ผม เป็นอุปกรณ์สำหรับอุดหูกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง แกสบตาผมกล่าวเสียงสั่นเครือ ถ้าคุณเดชรับน้ำใจของพวกเราตั้งแต่แรก บางทีเรื่องราวขัดแย้งทั้งหลาย คงไม่บานปลายจนมาถึงวันนี้ วันที่คุณเดชตาย พ่อหนุ่มคงพอรู้เรื่องราวความขัดแย้งรุนแรงในหมู่บ้าน เขาเว้นระยะห่าง แยกตัวไม่ยอมสุงสิงสมาคมกับใคร ตอนมีเรื่องอารมณ์ของทุกฝ่ายก็ร้อนด้วยกันทั้งนั้น แต่สุดท้ายแล้วไม่มีใครหรอกที่อยากมีปัญหากับเพื่อนบ้าน แกเว้นระยะนิดหนึ่ง ตาเหม่อร้อยเหมือนทบทวนความจำก่อน พูดต่อไปว่าสมุดบันทึกเล่มนี้ บันทึกความในใจ เรื่องราวของชาวบ้านแสนสุข แม้มันจะถูกเขียนขึ้นในวันที่สายเกินไป แต่ฉันก็ตั้งใจแน่วแน่ว่าต้องฝากให้ลูกหลานลุงเดชอ่าน แล้วส่งกระแสจิตบอกลุงเดชให้รับรู้ว่า ทุกคนเสียใจกับการตายของลุงเดชนะ นี่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ ได้แต่ฝากเรื่องนี้กับลูกสาวและหลานไว้ว่าอย่าลืมต้องส่งต่อให้ได้ ผมรับรู้ถึงความปรารถนาดีจากน้ำเสียง แต่ยังมีข้อสงสัยบางอย่าง แล้วยายแน่ใจได้ยังไงล่ะครับ ว่าผมเป็นหลานลุงเดช อาจเป็นคนอื่นที่ซื้อบ้านต่อจากลุงก็ได้ แหม่ฮ่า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 ตาตกดั้งแหม่ปากถาคางสั้น ฟันยื่น รับมรดกจากลุงมาเต็มๆแบบนี้ เห็นที่จะไม่ผิดตัวละ ว่าจะทักตั้งแต่เห็นครั้งแรกในร้านข้าวแล้ว แต่เกรงใจไงล่ะ ยายแก่ยิ้มตาหยีแบบคนอารมณ์ดีจนเห็นฟันหลอ พูดได้อย่างไม่เคอะคะเอ๋อ พูดจบก็ทำท่าจะเดินกลับไป แต่แล้วเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ก็พูดอีกครั้งว่าอ้อแล้วอย่าลืมตัดต้นวาสนาหน้าบ้านให้มันเตี้ยลงบ้างนะพ่อหนุ่ม ใครไปใครมาจะได้ช่วยสอดส่อง ตอนนี้ต้นมันใหญ่ใบทึบ มองข้างในไม่ค่อยถนัด มันรกหูรกตาจริงๆ อีกอย่างอย่าลืมเปลี่ยนผ้าม่านเป็นสีเขียวด้วย ไม่เห็นหรือพ่อหนุ่ม บ้านทุกหลังแถบนี้เขาก็เปลี่ยนมาใช้ผ้าม่านสีเขียวตามคำแนะนำของฉันทั้งนั้นแหละ มันสบายตาดี <laughs> ว่าแล้วแกก็เดินจากไป มองที่อุดหูกับสมุดบันทึกในมืออีกครั้ง ก่อนถอนใจรำพึงกับตัวเอง ท่าทางการมีชีวิตร่วมกับผู้คนในหมู่บ้านแสนสุขแห่งนี้ คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆซะแล้ว ที่อุดหู วัตถุนุ่มนิ่ม บีบแล้วจะแบนบูบี้ แต่สามารถคลายตัวกับรูปทรงเดิมได้ในเวลาไม่นาน ลักษณะคล้ายลูกกระสุนอวบอ้วนสองอันในกล่องพลาสติกสีขาวขุ่น ผมเข้าใจความหมายของมันดี รีบเข้าบ้าน ปิดหน้าต่างประตูนั่งอ่านสมุดบันทึกทันทีด้วยความอยากรู้ สมุดบันทึกบรรยายเรื่องราวทั้งหมด ให้เดาคงมีหลายคนช่วยกันเขียน สังเกตจากลักษณะลายมือมีหลายแบบ แต่เนื้อหาต่อเนื่องกัน ผมเริ่มต้นอ่านจับใจความอย่างไม่เร่งรีบ สมุดบันทึกเล่าถึงปัญหาใหญ่ของหมู่บ้านที่เริ่มต้นขึ้นไม่นานนักหลังจากลุงเดชสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านงาม ทุกอย่างเหมือนจะเรียบร้อยดีไม่มีปัญหา แต่แล้วลุงเดชก็เริ่มค้นพบความจริงอันน่าตระหนกว่า ทุกๆคืน พอเวลาเที่ยงคืน แกมักจะได้ยินเสียงประหลาดดัง แตก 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 แว่วเข้าหู ฟังแล้วระบุไม่ได้ว่าเป็นเสียงอะไร แต่ที่แน่ ๆ มันรบกวนเหลือเกิน แรก ๆ ลุงเดชใช้ความอดทน ปิดกระจกทั้งหมด เปิดแอร์เพื่อป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก แต่เสียงดังกล่าวก็ดังเล็ดลอดเข้ามาได้อยู่ดี แทบทุกคืนจะมีเสียงประหลาดให้ได้ยินเป็นประจำ บางคืนเลยเวลาตี 2ไปนานแล้ว แกยังไม่สามารถข่มตาให้หลับเพราะเสียงดังแตก